สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพาออกหมายครับ เป็นไม้ปลายหญ้าครับ ย่ำว่างๆวันเสาร์ครับ หลังจากเฮ็ดงานเสร็จแล้วก็สิพาออกหมายออกหยังครับ ทำเล ไม้เป็น ส่วนนี้ก็มันส่วนมันหาโมงนะครับ ทำเลก็ดีครับนี่ นี่หน้าเขาครับ เป็นนาข้าว ผมครับทีมงานครับทีมงานอีกคนหนึ่ง อยู่ใกล้ๆทีมงาน ยังได้ท่านคุณดีบ่หมาย โอ้โหมาดูของดีครับพี่น้อง ฝีมือผมครับฝีมือผม โอ้โหสั่นนะตอกไม่เป็นนะครับ พี่น้องผมสั่นตอกไม่เป็นนะครับแต่หนูเข้ามาเสย โดนแล้วครับโดนแล้ว
เดี๋ยวดอกมันอยู่ไส
โอ
ไทย้
อย่างเจียวเลยครับ
โอ้บักใหญ่นึงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกก่อน
โอ
ลูกมันหาย้ไส
สั่นตอกไม่เป็นนะครับนี่แต่ตอกนี่ใช้ได้นะครับตอก
ทะลุว่ะเสีย
ทิวไทโซ่นะครับตอกนี้ อย่างดีนะครับ อย่างสวยนะครับ สั่นไม่เคยสั่นต่ออีกทีครับสั่นบ้าๆบอๆก็โดนนะครับ
อ่าหันมาเลย คนยิงเลยไหม
ฮะ
ใส่คนยิงเลยไหม
ว้า
โอ้โห
โอ้โหฝีมือครับฝีมือ
จำมิด แน
ฝีมืออย่างรุน่แรงเลยครับ
หมานหมานหมาน
หมานหมานหมานครับหมานครับพี่น้อง ยกโซ่หน่อยครับยกโซ่หน่อย
เราเลือด
สุดยอดเลยครับ
ดึงเลย
อ้าวแจ๋ว หลังจากย่ำหนูมัน แล้วนะครับก็มาพากันมาให้กินครับ ย่างหนูครับ ย่างหนูสองตัวครับ มากับทีมงาน ชลบุรีครับ ในเมืองครับ ได้หนูมาหาสามตัวสี่ตัวครับ คืนนี้ครับ เวลากับเวลาประมาณสามทุ่มครับ เราจะพากันมาเฮ็ดกินครับคืนนี้ครับค่ำคืนนี้ครับ
เก็บกินแล้วอีกรอบหนึ่งว้าว
แล้วมื้ออื่นเช้าถามมาเบิ่งนำกันใหม่ครับว่ามันสิได้ จักโตครับ คืนนี้ก็ได้ไปมาสามตัวครับ เอาไปเบิ่งกับ อีกทีมงานหนึ่งหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ครับเขาทำกับข้าวครับ บ่ทำใน ในเหือนี่ครับมาทำมาทำมันอยู่ในป่าในดงครับ
มันจังได้รสชาติ
โอ้ยแยกไฟมันได้เดียวล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยถ่ายอย่างนี้บ่มีเหือด เห็นหุงอ่ะ ไฟมาแล้วครับ ตัวนี้ขัวหนูครับ สูตรหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ครับทำครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับใส่หลายก็ใส่แซ่บหลายครับ
ใส่หลายเค็มหลาย
เดี๋ยวมื้อเช้าถามว่ามันเบิ่งนำกันไหมครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับเป็นหมู่คือบ่ว่าเป็นจ่าครับ
โอ้ผู้ใดเคยกินนี่ครับ สิเอิญเออก็เอิญหยังวะ
พวกหมูแห้ง
คนหนูแห้งครับโอ้แซ่บหอม นี่ ปิ้งหนู บะเมนตำมะฮุงนะครับนี่ ตำมะม่วงครับเข้ากันเสยพี่น้องแซ่บ โอ้ยสุดยอดครับมามามา เข้าเด็กพี่น้อง
หลังจากย่ามหนูมันแล้วนะครับก็มาพากันมาให้กินครับ ย่างหนูครับ ย่างหนูสองตัวครับ มากับทีมงาน ชลบุรีครับ ในเมืองครับ ได้หนูมาหาสามตัวสี่ตัวครับ คืนนี้ครับ เวลากับเวลาประมาณสามทุ่มครับ เราจะพากันมาเฮ็ดกินครับคืนนี้ครับค่ำคืนนี้ครับ
เฮ็ดกินแล้วอีกรอบหนึ่งบ่เฮา
แล้วมื้ออื่นเช้าถามมาเบิ่งนำกันใหม่ครับว่ามันสิได้ จักโตครับ คืนนี้ก็ได้ได้มาสามตัวครับ เอาไปเบิ่งกับ อีกทีมงานหนึ่งหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ครับเขาทำกับข้าวครับ บ่ทำใน ในเฮือนนี่ครับมาทำมาทำมันอยู่ในป่าในดงครับ
มันจังได้รสชาติ
โอ้ยแยงไฟมันได้เดียวล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยถ่ายอย่างนี้บ่มีเหือด เห็นหุงอ่ะ ไฟมาแล้วครับ ตัวนี้ขัวหนูครับ สูตรหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ครับทำครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับใส่หลายก็ใส่แซ่บหลายครับ
ใส่หลายเค็มหลาย
เดี๋ยวมื้อเช้าถามว่ามันเบิ่งนำกันไหมครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับเป็นหมู่คือบ่ว่าเป็นจ่าครับ พอดีใส่กรงไว้สองหลังครับว่ามันสิถือคือบ่ถือครับ ไปไปยามนำกันครับ ว่ามันสิโดนคือบ่โดนครับ ย่างเข้าไม้ก่อนคือเข้าไม้ครับ ใส่ในป่าหญ้า คาครับ <coughs> คือเงียบกรงปิดครับ โอ้กรงปิดก็โดนที่ครับ อย่างสวยอยู่ครับ กรงปิดครับ โดนนะครับ เช้านี้ก็ได้ตัวหนึ่งครับใส่กรงสองหลังได้ตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วครับเช้านี้ อย่างสวยเลยครับ
หนูเป็นครับ <coughs> ครับ เช้านี้ก็ได้ถึงนี้ครับ เช้านี้ก็ได้แต้มหนึ่งครับ หนูเป็นครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปใส่แหยบได้ แล้วแถว ขนส่งครับ หลังขนส่งได้กบสี่โตวครับ ได้พอป่นอยู่ครับเช้านี้ครับ ใส่ถิ่มไว้ห้าหลังครับ ว่าแต่ที่บ่ทิ้งครับ ได้เสยครับ เช้านี้ครับห้าตัวครับ มีแต่ตัว เอฟเอฟเลยครับ ใหญ่ๆครับ